แล้วเฮาก็มา จอดวันที่สองมาจอด วันนี้สนามฟุตบอล งามงาม อยู่ในป่า สองกิโล two kilometer มีห้องน้ำนำแต่ว่าเพิ่นให้เข้าบ่บุห้องน้ำอบน้อยซะเด้อ ป่าเขาอุดมสมบูรณ์แจ้งกูน่ะ เบิ่งต้นสนดู เรียงกันยาวคัดลาดอยู่ ป่าเห็ดเด้นะมื้อนี่ เห็ดขึ้นหลายหลายเห็ดเผิ่งหวาน Smil. Ja. Ut på tur andre andre sur. พอแล้ว อ๋อโพสต์แล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังกะบ่นี่เห็นเพิ่นเห็นคนเก็บกินอยู่นะ เนี่ย ชื่อหยังก็น้อ เห็นเพิ่นเก็บกินกัน ก่อนพันน้ำมันหอยบ่ อือ เนี่ยกินได้เนี่ยอันนี้ผักชีล้อมเนี่ย ไปออมซั่นเพิ่นว่าน่ะแซ่บๆแต่ว่าบ่กล้ากิน บ่ทันได้กิน ดอกฟันสิงโต เอาไปเฮ็ดซ่า แล้วก็ อันนี้มันใบมันนี่เอาไป เขาเอาไปอันเฮ็ดอัน แกงขี้เหล็กเพราะว่ามันออกขมๆแด่ซั่นอันนี้ก็เก็บกินได้ เพิ่นว่า เนี่ย อันนี้อีกเพิ่นว่า หมากมันแซ่บแซ่บซั่นตุฝรั่งว่า
No, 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 not sad.
Not แซ่บ
Nei.
ไหนดูซาแซ่บ
Nei. Besk.
Besk.
Ja, det er sånn bitter.
โอ้ขมขมมาสั่นแฮโอ้ยนึกว่าแซ่บ <laughs>
Nei.
อันนี้อิหยังก็มีดไว้ งาม เอ๊ะ นี่ดอกอะไร เออตรงนี้คันบักใหญ่เลย ของผู้ใดบุมาจอดไว้อันนี้สำหรับ ขี่ขึ้นเขา อู้ ขี่ขึ้นเขาขึ้นนั่นนั่นอุ้ยห้องน้ำห้องน้ำก็เปิดอ๋อมีห้องน้ำให้ ห้องน้ำใหม่ใหม่ อู้สะอาดสะอาดเยี่ยมเลย สุบราจ้านะ
Mm.
นี่กำลังสิขึ้นสะพานที่ว่า เป็นสะพานไปหาเกาะ เกาะที่เกาะเกาะนี่มีแต่ตากตากปลาส่ง ขายต่างประเทศ สุดทางของเกาะ ส่วนมากพี่น่ะเห็นว่าเห็นตากปลาพุ่นน่ะอู้เพิ่นตาก มาแล้วกินปลามาแล้ว ดูฝรั่ง ดูฝรั่งเตรียมยา ยา ผู้เฒ่ากินยา กล่องนี้อาทิตย์หนึ่ง ของตู้ฝรั่งเป็นยาความดัน ยาไทรอยด์แล้วก็กรดไหลย้อน ของเราสามอย่าง ของป้าออนี่มียา ยาแก้แพ้สองยาวิตามินดีสามยาไทรอยด์สี่ ยาแก้ปวด ห้า ยาคอเลสเตอรอล โอ้ย มีแต่ยา แถมอีกนะ แถมมันเนี่ย ปวด อันนี้ก็เอามานำ มานวด นวดเส้น ปวดข้อ ปวดหัว ปวด เส้นเอ็นหลาย บ่จอดนอนเด้ออยู่นี่เหม็น เหม็นปลา เบิ่งพุ่นน่ะปลาหลายหลายเพิ่น ปลาเขาเอิ้นว่าปลาหยังบุภาษาบ้านเราเอิ้น หยังบุบ่รู้แต่ว่าภาษานอร์สปลาปลาโทชปลาโทช แล้วก็ พู้นอีกพุ่นน่ะหลายหลาย ส่งออกต่างประเทศ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เนี่ยปลาจั่งซี้ ราคาดีเนี่ย เพิ่นจับปลาขายเพราะว่า คนแถวนี้
Mm. Smell of money.
อ่า ฮอดแล้ว อันที่สอง ทูที่สอง ต้นหยังน้อนี่ มีสิมีเพิ่นสิเฮ็ดให้ลูกลูกศรไว้ให้ ถึงแล้วอันที่อันที่สามที่ที่สาม ให้ตู้ฝรั่งไปผู้เดียว
Men når vatnet så skal
มามาถึงอาหารเย็นแล้ว
flua fortsette, og så skal duppen
แกงส้ม ของป้าออ ซุปอ่ามันฝรั่งกับ
Vatnet mest.
แครอทแล้วก็หัวหอม
Så det er jo ørret.
ใส่ไก่ ให้ลุงฝรั่ง อันนี้ พ่อพ่อตุปูโทรมา
Jau.
สามทุ่มจ้า สามทุ่ม ตะเว็นยังบ่ตกดิน มื้อนี้สามทุ่มแล้วตะเว็นยังบ่ตกดิน สงสัยสี่ห้าทุ่มพู้นละมั้ง ตกดินมื้อนี้